สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านภาคก่อนเกมขอนำผู้ชมมารับชมแบบจำลองเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2022 ถึง 2023 เป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดรับการมาเยือนของเซาแธมป์ตันในส่วนผู้บรรยายวันนี้อยู่กับผมปีพงษ์อินสงรับหน้าที่บรรยายผ่านระบบ FIFA23 ในรูปแบบแมตช์จำลองเกมการแข่งขันสำหรับเกมคู่นี้จะแข่งจริงในวันอาทิตย์ที่ 12 มีนาคมในเวลาบ้านไทย 3 ทุ่มตรงครับติดตามรับชมกันได้ที่ช่อง 2 พรีเมียร์ลีกฟุตบอล 3ก่อนแข่งมาดูตารางคะแนนครับแมนยูอยู่อันดับ 3 ของตารางครับ 25 นัดมี 49 คะแนนส่วนทางด้านเซาแธมป์ตันอยู่อันดับ 19 ของตาราง 25 นัดมี 21 คะแนนผลงานนัดล่าสุดของลูกทีมของเทนฮากเนี่ยครับเอาชนะเกมยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมนัดแรกครับ ต่อเรอัลเบติสจากสเปน 4-1 ครับ เราจะมาดู 11 รายชื่อเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าถิ่นครับในระบบ 4-2-3-1 มีเดเกอาเป็นผู้รักษาประตูครับอารอนวิบาซาก้า ราเฟล วาราน มาร์ติเนส มาลาเซียในกลางมีคาซิมิโร่ เฟส สามประสานแดนบนเป็นแอนโทนี บูโน่ ฟาร์นันเดส มาคัส แรดฟอร์ด หน้าเป้าได้แก่วูดแบ็คฮอสทำประตูในเกมยูโรปาลีกได้แล้วครับเบคฮอส 11 รายชื่อของเซาท์แฮมป์ตันครับในระบบ 4-2-3-1 ครับมีบาซูนูนะครับขอแพ้เมลนายคาเชฟ เบนาเล็ก วอลเกอร์ ปีเตอร์ เจมส์ วอสพราว ลาเวียด้านบนเป็นวอลคอซูเลมานา อาร์มสตรอง หน้าเป้าได้แก่ชีอัลดัม สำหรับเกมวันนี้หากภาคผิดภาคถูกประการใดขออภัยผู้ชมทุกท่านครับ ฝากคอมเมนต์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในการบรรยายเกมก่อนการแข่งขันด้วยนะครับ คาซิเมโร่ครับวันนี้ตัวจริงครับ เกมจะเริ่มครับแมนยูเจ้าถิ่นขี่เริ่มเกมก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวาครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ เกมคู่นี้จะแข่งจริงในวันอาทิตย์ที่ 12 มีนาคมครับในเวลาบ้านไทย 3 ทุ่มตรงครับ บอลของแมนยูโดยแอนโทนีครับ แอนโทนีให้ทางขวาที่วันบิซักกาเข้ากลางไปที่บูโน่เวกฮอสย้อนมาที่คาซิมิโร่ครับ เวกฮอสไปไม่ได้ครับยังได้อยู่คาซิมิโร่ให้ทางขวาที่แอนโทนีครับ คาซิมิโร่ เฟสบูโน่แทงกับแอนโทนีโดนเบียดแย่งได้ครับลาเวียให้กับอดัมส์ ทางซ้ายมี มาที่อาร์มสตรอง ย้อนคืนหลังเลยครับไปไม่ได้ครับวอลเกอร์ปีเตอร์ อาร์มสตรอง ติดวันบิสซาก้าครับราฟาเอลวารานครับ วาราน พาไปทางซ้ายครับให้ไปที่มาเลเซีย เล่นกับแรดฟอร์ดครับ มาที่เฟร็ดครับเข้ากลางมาที่บูโดเวคฮอส ติดลาเวียครับฉกบอลได้ครับ อาร์มสตรอง ทิ้งข้างหน้ามาที่อดัมแทงทะลุช่องไม่ผ่านมาเลเซียครับเนี่ย ยังตัดเกมไม่ได้ครับมาเลเซีย คาซิมิโร่ให้กับแอนโทนีครับ แทงให้กับเวกฮอสไปไม่ได้ก็ต้องย้อนมาที่แอนโทนีกับคาซิมิโร่ครับ เวกฮอสอีกรอบหนึ่งดีดส้นไม่ผ่านจอยวอร์ดพระมาช่วยเกมรับไว้ได้ บล็อกคอต คูมาดีนครับ อ่านชื่อไม่ผิดนะครับ แรชฟอร์ด กลางมาที่เฟร็ด แรดฟอร์ดอีก บูโน่นะครับแรดฟอร์ดเวกฮอสแทงมาที่แอนโทนีโอ้โหบอลข้ามเส้นมาครับ 1-0 ครับกดขวาของแอนโทนีครับ โอ้โห บอลผ่านเส้นมาครับมี goal line ครับโอ้โหผู้ตัดสินชี้ให้เป็นลูกขึ้นนำของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเต้าถิ่นดู goal line ครับ Goal Distance System เป็นประตูครับโอ้โหเต็มใบลูกนี้ นิดเดียวครับ แต่ยังไงก็เป็นประตูนะครับ แมนยูเจ้าถิ่นขึ้นนำจากแอนโทนีครับ ออกนำในนาทีที่ 16 ครับ บอลของเซาแธมป์ตันครับอดัมไปที่วอลคอตอดัม ยกเข้ามาทางสายติดวานบิซักก้าแม่ ยังมงตั้งให้กับคาซิมโนเอาลาเวียฉกบอลได้ยิงของ <laughs> คาบดีนครับ ยังไม่ได้ประตูตีเสมอครับเซาแธมป์ตัน ผู้ตัดสินในวันนั้นน่าจะเป็นแอนโทนีเทเลอร์ เกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับ20 นาทีแรกแมนยูเจ้าถิ่นยังขึ้นนำครับ 1-0 จากแอนโทนีครับ มาเลเซียครับ ยังไม่เร่งมากมายครับลูกทีมของเทนฮากโอ้โหยกหลบสวยครับเฟส บูโน่ไม่ผ่านบูโน่ยังลุยไปยิงโอ้โหกดซ้ายครับบาสนูยังปัดออกหลังเป็นลูกเตะมุมของแมนยูเจ้าถิ่นครับบรูโน่เอาบอลมาตั้งครับ เพื่อนขยับเหมือน แอนโทนีจะขอหรือเปล่าครับ ดูครับ เป็น <laughs> บรูโน่บอกให้เพื่อนใจเย็นครับเล่นสั้นกันที่แอนโทนีครับ แอนโทนี ให้มาที่แรดฟอร์ดย้อนมาที่แอนโทนี แรดฟอร์ดตวัดยิงยังติด เบนเล็กครับ แก้ไขไว้ก่อนครับ คาแชป ทิ้งขึ้นหน้ามาครับหม่งตั้งได้ด้วยวารานครับ เป็นบอลของแมนยูนะครับเวคฮอส ไปไม่พ้นครับลาเวียแก้ไขมาก่อนวอร์ดเพาดีดไปข้างขวาตรงกลางโหวารานยังตัดบอลไว้ได้ครับเราจะได้สวนเลยเวคฮอสกด มีธงนำหน้ามาแล้วครับ โอ้โห ทำประตูแรกในเกมยูโรป้าครับ ปลดปล่อยสักทีครับบูทเวคฮอส ตั้งเตะจากปากประตูของเซาแธมป์ตันครับ ทิ้งยาวขึ้นหน้ามาครับมงตั้งไม่ได้ลาเวีย เฟสก็ดักไปได้ครับวาราน แอนโทนีเอาโดนลาเวียสไลด์ครับไม่ฟาวครับ แต่จะได้ทุ่มอยู่ที่ แอนโทนีครับ30 นาทีแรกครับ เกมจังหวะยิงไม่มากครับแต่เป็นประตูของเจ้าถิ่นยังขึ้นนำ 1-0 ครับ เวคฮอสตั้งซ้ายที่มาแคสแรดฟอร์ดย้อนคืนหลังมาเลเซีย บูโน่ เฟอร์นันเดสกลางมาเลเซียคาซิมโรดีเป็นแอนโทนีโอ้โห ไม่นำหน้าด้วยครับตรงนี้ แต่กดไม่ลงครับแอนโทนีครับเกือบกดประตูที่2ของเจ้าตัวครับ โอ้โหจังหวะ ได้ลุ้นของแมนยูครับเมื่อสักครู่ครับ บาสนูเตะขึ้นหน้ามาครับโอ้เตะได้แรงครับมงตั้งด้วยวัดพลัส ลาเวียให้ทางซ้ายที่อาร์มสตรอง คามาดิน กดอาร์มสตรอง ยัง เป็นลูกเซฟของ DKR ครับวอร์ดเพารีบเอาบอลไปตั้งครับ จอมปั่นฟรีคิกของเซาท์แฮมป์ตันครับสถิติเทียบเท่ากับ ไม่แน่ใจว่าแบ็คแฮมครับเหลือ1ลูกหรือเปล่าผมต้องใครฝากคอมเมนต์มาเดียวแฟนผีแดงนะครับ วอร์ดเพาครับทิ้งมาได้ขึ้นโดนวานบิสก้าวงออกหลังไปก่อนครับเป็นลูกเตะมุมอีกครั้งของเซาท์แฮมป์ตันครับ กองเชียร์นักบุญมาค่อนข้างหนาตาครับวันนี้ที่ออลด์แทรฟฟอร์ด โรงละครแห่งความฝันครับ ได้ลุ้น3รายการครับปีศาจแดงได้ไปแล้ว1ครับ จาก4รายการครับ วัดพร้าว ลาเวียติดมาติเนสบล็อกไว้ได้ครับเฟรสแก้ไขมาก่อนให้แรดฟอร์ดพาไปทางซ้ายครับยังใช้ความเร็วความสามารถแรดฟอร์ดม้วนกลับมายังไม่ให้ชิปให้กับบูโน่เอาบอลลงยังได้อยู่แล้วก็โอ้แตะยาวครับโดน ทางด้านเม็ดเลนนายครับ พิงแล้วไปโดนบูโน่ออกครับวอดพร้าวครับบูโน่ไปปั๊มครับโอ้ กับตันทีมทั้งสองทีมเจอกันเนี่ย ในจังหวะปะทะ ข้อชับจะได้ฟรีคิก เหลือ4นาทีเศษก่อนทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งแรกครับ ทิ้งมาให้กับอาร์มสตรอง วอร์ดพร้าวยังติดมาร์ติเนสอยู่จะได้สวนหรือเปล่าครับแรดฟอร์ดรอเพื่อนอยู่ แรดฟอร์ดย้อนขึ้นหลัง มาร์ติเนส แรดฟอร์ดอีกครั้งครับ แทงขึ้นหน้าไปก็ยาวไปครับ เมเลนาย ให้ คัชช็อปที่วอลคอตแล้วครับอดัมม้วนให้ทางขวาที่โอวอลคอต ยังได้อยู่อดัมวัดเผาปล่อยได้สวยโอ้โหอาร์มสตรองครับ จังหวะซัดด้วยซ้ายตรงนี้ยังไม่พ้นมือของเดวิดเดเคอาร์เหนียวจริงๆครับเดวิดเดเคอาร์เนี่ยครับ เปิดมุมของเซาแธมป์ตันโดยวอร์ดพราวส์ ทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรก3นาทีเท่านั้นครับ2นาทีนั้นหมดไปแล้ว แล้วคุณชอบให้กับบล็อกคอต คอชับก็จบครึ่งแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับแมนยูเจ้าถิ่นยังออกนำ 1-0 ในนาทีที่ 16 จากแอนโทนีครับ กดขวาบอลผ่านเส้นประตูอย่างสวยงามครับเดี๋ยวพักกันสักครู่กลับมาชมเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในครึ่งหลังกันต่อครับ กลับมารับชมเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันต่อครับในรูปแบบแมตช์จำลองเกมการแข่งขันครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทางด้านเซาท์แฮมป์ตันครับแมนยูเจ้าถิ่นยังขึ้นนำ 1-0 จากแอนโทนีในนาทีที่ 16 ครับสำหรับเกมคู่นี้จะแข่งจริงในวันอาทิตย์ที่ 12 มีนาคม ในเวลาประเทศไทย 3 ทุ่มตรงครับ ติดตามรับชมที่ช่อง 2 พรีเมียร์ลีกฟุตบอล 3 ครับมาดูเกมกันต่อครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสให้มาแอนโทนีครับแอนโทนีพาไปทางขวาย้อนตวัดข้างที่ฟานบิสก้าล็อกมาได้สวยครับวานบิสก้าเห็นแอนโทนีตวัดขวา <laughs> ยังไม่ ผ่านบาซูนูครับ เราจะได้เปลี่ยนผู้เล่นครับแอนโทนีออกโอ้โห ไม่น่าเปลี่ยนครับเอาซานโชเข้าครับ กำลังทำผลงานได้ดีครับของซ้อมตั้มครับวอลคอร์ดครับ กับอาร์มสตรองครับ เปลี่ยนบ้างครับแล้วลูกเตะมุมของแมนยูครับเฟรสกับ สั้นๆที่ซานโชดีดยังติดอยู่เฟรสยังได้เข้ามายังไม่พ้นอันตรายครับแล้วเป็นลูกเตะมุมครั้งที่2ของแมนยูครับเริ่มเกมมาของครึ่งหลังครับ ดูจังหวะ บาซูนู super save โอ้โหด้วยเท้าซ้าย โอ้โห แอนโทนีตวัดด้วยขวายิงเรียดเพลียดแหละครับยัง สกัดด้วยเท้าซ้ายเข้ามาบาซูนู ซานโชครับ เบนเรก ทิ้งขึ้นหน้ามาครับเก็บไม่ได้ครับติดบันบิสก้าหมงสวนไปข้างหน้าครับบูโน่ เฟอร์นันเดส ตรงกลางที่เวกฮอส ไม่ผ่านครับลาเวียตัดมาได้เวกฮอสให้โอ้โหไม่ใช่ครับเป็นทางด้านวอสพาครับบูโน่ครับชิปแม่จะลักไก่ครับแม่ บาสนูยัง ไม่หลงครับ หวดยาวเลยครับ ก็ยังโต้กลับไม่ได้ครับ บอลของโอ้โห ก็อตแชปยังเคลียร์มาวอตส์พาวครับให้กับทางด้านลาเวียทางขวามาที่เมลานาย ดีดส้นให้สวยครับอดัมทิ้งไปข้างหน้าครับ เข้ามือดาวิดเดเกอาครับ เดเกอาครับหวดมา วอลเกอร์ปีเตอร์วอสพราว ลาเวียพิงยังได้อยู่โอ้โหก็ยังแทงทะลุช่องไม่ผ่านวาลานครับ วาลานครับให้กับมาร์ติเนสทางซ้าย เฟรส เวกฮอสถ่ายไปทางขวาที่ซันโช วานบิซาก้า โดนสไลด์โอ้โห คามาดีน โดนใบเหลืองหรือเปล่าครับ เดี๋ยวต้องดูครับผู้ตัดสิน น่าจะแค่เตือนเท่านั้นครับ จังหวะเข้าไปสไลด์โอ้โห วานบิซาก้าลอยละลิ้วปิวสวัยครับ มาคัสแรดฟอร์ดครับวันนี้ยัง เลื่อยไม่ออกเอาซาบิเซอร์ครับ ส่วนทางด้านเซาแซมตันครับ คุมันซาลิเบน่าครับออก เดี๋ยวต้องดูใครไม่ทันครับเมื่อกี้ เป็นทางด้านเอนยูนิซี่ครับ ซานโช เข้าซ้ายยัง ไม่ได้โอ้โหเราช้าอาร์มสตรองมาแย่งไว้ได้ครับบอลของซอมตันโดยเมดเลนายครับทิ้งข้างหน้ามา ทันไหมทันด้วยอาร์มสตรองยังหูทางซ้ายมีว่างอยู่แต่ยังไม่ให้ครับตรงกลางก็เรียกบอลเข้าไปเข้ามือของเด็กอาแม่ พยายามจะครอสครับ วานบิซาก้าคาซิมิโร่ ม้วนเข้ากลางมาให้มาที่จอร์แดนซันโชครับแทงทะลุมาบูโน่เฟอร์นันเดส บาสนูยังปัดออกหลังไปก่อนเลยครับไม่ปลอดภัยครับ อารอนวานบิซาก้าครับกับมาเลเซียจะออกครับลุกชอ กับดาโลครับผม ไม่ทันครับเมื่อกี้ เดี๋ยวจะมี line up ขึ้นมาโชว์ มาเลเซีย เอาชอลงเอาเป็นดาโลครับอ้าวตำแหน่งตามตำแหน่งนะครับเบนนาเล็กยังบล็อกไว้ได้ครับ เหลือ18นาทีครับ แมนยูยังบุกต่อเนื่องนะครับชั่วโมงนี้ เวกฮอสไหลไม่ได้นะติดเราเป็นลูกฟรีคิกระยะวางผลหรือเปล่าครับ เราจะเปลี่ยนครับ โรมิอูลาเวียออกครับ คาเลตากาครับเข้ามา ออกเสียงผิดหรือเปล่าครับไม่แน่ใจฝากคอมเมนต์ทีนะครับ เซาท์แฮมป์ตันแผ่น FIFA 23ไม่อัปเดตครับ ต้องโยกตัวเองมาครับ เวคฮอสให้กับบูโน่ ฟ r นันเดสคืนไปที่คาซิมิโร่ วอลเกอร์ปีเตอร์ยังดักทางไม่ได้ครับ แล้วต้องรอเพื่อนสวนเร็วไม่ได้ครับเอ็นยูนิซี่ เห็นเพื่อนไปทางซ้ายอ้าวยังติดดาโลดักทางไว้นะครับเวคฮอสทางขวาให้กับซานโชดีดไปทางขวาครับ บูโน่ตรงกลาง บูโน่ให้มาทางซ้ายแม่ติดเม็ดเลนายครับ ให้กันไม่แม่นเท่าไหร่ครับ อาร์มสตรองทางซ้ายมี ทิ้งไปทางซ้ายครับมีพื้นที่ครับเอ็นยูนิซี่ครับ เอ็นยูนิซี่พาไปทางซ้ายได้สวยครับ เอ็นยูนิซี่ตักเข้ามาไม่ผ่านวลานครับแม่ดักไว้ได้ครับดาโล เหลือ10นาทีสุดท้ายครับ เจ้าถิ่นยังได้ประตูโทนจากแอนโทนีในนาทีที่16ของครึ่งแรกอยู่ครับ ดาโลพาไปทางขวา ดาโลย้อนซานโชดีดให้กับดาโลอีกครั้งไม่ล้ำหน้าด้วยบรูโน่ เวกฮอส พยายามจะเบิ้ลเร็วแล้ว เอาก็ยังได้ตกกับของซานโช ยังไม่ได้ประตูปิดกล่องนะครับสำหรับซานโชโอ้โห ดูอย่างวันนี้ครับบาสนูปล่อยแล้วน่าจะติดไซส์ก้อยนะครับโอ้โหเทนฮากนี่จ้องนะครับ ลุ้นตัวโกงครับ ต้องเร่งนะครับบาสนูครับ เหลือไม่ถึง6นาทีแล้วครับ5นาทีเศษเนี่ย ยังนำอย่างศูนย์ยัง ไม่ปลอดภัยครับเจ้าถิ่น3แต้มต้องไล่เร่งพื้นที่อันดับ2ให้ทันแมนซิตี้นะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ บอลของเมเลนายตักเข้าไปแล้วก็โอ้ขาโอ้โห โอ้โห พักบอลลงได้สวยครับด้วยอกแล้วก็วอลเล่ด้วยขวาบอลกดไม่ลงครับ ยังไม่ได้ครับประตูตีเสมอของเซาแธมป์ตันครับ เดงอาครับทิ้งขึ้นหน้ามาครับ ยังเก็บได้ครับซันโชดีดให้กับคาซิมิโร่ ดาโลกับคาซิมิโร่เล่นกัน 1-2 คาซิมิโร่ให้เวคฮอสเวคฮอสให้กับบูโน่ฟันเดส เวคฮอสไปทางขวาครับตรงช่องได้สวยครับซานโช ซานโชแทงทะลุช่องมาเป็นบูโน่เฟอร์นันเดสโอ้โหเรียบร้อยครับ ปิดกล่องเลยครับแม่ บูโน่เฟอร์นันเดสครับซัดประตูที่2ครับช่วยให้แมนยูครับขึ้นนำ 2-0 ครับในนาทีที่ 91 ครับ ทดเวลาบาดเจ็บ4นาทีตรงนี้ก็ ไม่น่าจะมีปัญหาครับ3แต้มของแมนยูเจ้าถิ่นครับ ดูจังหวะครับโอ้โหต้องชมเวคฮอสให้ไปทางขวาแล้วซานโชมีเวลาครับม้วนรอเพื่อนจนเห็นช่องแล้วบูโน่ได้กดขวาตรงนี้โอ้โห บาโซนูครับระหว่างกลางตรงนั้นก็มีช่องนิดเดียวครับบูโน่ก็ยิงยัดใส่ไปครับกับตันทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ 2-0 ครับแมนยูขึ้นนำจากบูโน่เฟอร์นันเดสในนาทีที่ 90 ครับ เหลือเวลาแค่2นาทีครับจะมีอะไรหรือเปล่าครับสำหรับเซาแธมป์ตันอาดัมส์มาทางขวา อาร์มสตรองเพื่อนนั้นแถว2ชี้แล้วโอ้โหติดดาโลทิ้งออกมาก่อนครับแล้วก็จบเกมที่ออลด์แทรฟฟอร์ดครับแมนยูเจ้าถิ่น ทำได้ครับเอาชนะเซาแธมป์ตันได้2-0ครับได้ประตูจากแอนโทนีในนาทีที่ 16 แล้วก็ปิดท้ายจากบรูโน่เฟอร์นันเดสกับตันทีมในนาทีที่ 90 ครับเก็บ3แต้มได้สำเร็จครับ สำหรับเกมวันนี้หากพากย์ผิดพากย์ถูกประการใดขออภัยผู้ชมทุกท่านนะครับ เป็นการจำลองแมตช์เกมการแข่งขันนะครับ ก่อนแข่งจริงในวันอาทิตย์ที่ 12 มีนาคมในเวลาบ้านไทย 3 ทุ่มตรงครับ ติดตามรับชมกันได้ที่ช่อง True Premier League ฟุตบอล 3 สำหรับวันนี้อย่าลืมนะครับ หากชอบกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในการจำลองแมตช์เกมการแข่งขันครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ